สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะคะเบียร์มีเลขเด็ดนะคะ หวยของพระครูบาบุญชุ่มนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นี้มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกๆ ท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยกันด้วยนะคะ มาดูหวยพระครูบาบุญชุ่มกันต่อเลยค่ะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ 2 ตัวให้มานะคะ 23 และก็ 32 นะคะ 23 และก็ 32 จ้า มาดู 3 ตัวกันเลย 3 ตัวมี 623 นะคะ แล้วก็ 632 นะคะ 623 และก็ 632 นะคะ อย่าลืมนะคะ บนล่างไปกลับอย่าลืมจ้า ขอให้ถูกหวยรวยๆ กันทุกๆ คนกันเลยนะคะ